สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นหมวกที่เบลเคยถักมาแล้วนะคะ ถักขายสมัยก่อนแล้วมี พี่ๆนะคะ อยากได้แพทหมวกแบบนั้นนะคะ จะใช้ไหมสองเส้น แล้วก็พี่ๆเขาก็เลยส่งไหมมาให้เบล เบลจะบอกว่าคลิปแต่ละคลิปอะค่ะ มันจะมีต้นทุนของไหมพรมด้วย เบลก็เลยเลือกที่จะใช้แพทเทิร์นที่ไหมพรมน้อยก่อน เพราะว่าเบลไม่มีรายได้นะคะ จากการอัดคลิปยังอีกนานกว่าจะมีรายได้นะคะ อีกเป็นปี ทีนี้พี่เขาก็เลยส่งไหมพรมมาให้ แล้วก็ให้เบลทำแพทเทิร์นให้หน่อยนะคะ คลิปนี้จะใช้ไหมสองม้วนนะคะ เป็นหมวกที่คล้ายๆกับที่เบลสอนคลิปที่แล้วที่ใช้เส้นเดียว แต่ว่าคลิปนี้จะใช้สองเส้นก็จะหนาหน่อยนะคะ เป็นไหมอีเกิล สี่ พี เหมือนเดิมนะคะ ใช้เข็มเบอร์ห้าเหมือนเดิมทิวลิปนะคะ เบลไม่เคยเปลี่ยนเข็มเลยใช้เข็มเดียวมาหลายคลิปแล้วนะคะ วิธีใช้เราใช้ทีละม้วน ล้วงไส้เหมือนเดิมนะคะ คล้องไหมเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ แต่เราใช้สองเส้น หมวกใบนี้จะหนากว่าที่ผ่านๆมานะคะ คล้องไหมเป็นวงกลม โซ่สาม ถักพอหนึ่งคอสิบห้าหลักนะคะ ถ้ารวมกับโซ่ก็เป็นสิบหกหลักจะเป็นเลขคู่ ที่ต้องเป็นเลขคู่เพราะว่าเวลาเราขยายหลักมันจะเป็นเลขคู่พอดีนะคะ มันจะเข้าคู่ของของของหลักพอดีนะคะ สิบห้าพอหนึ่งคอสิบห้าแล้วรวมโซ่ก็เป็นสิบหกนะคะ ค่ะ ได้สิบห้าแล้วนะคะ แล้วก็คล้องไหม แล้วก็โซ่สามนะคะ เราถักขยายหมวกด้วยการถัก V ทุกแถวนะคะ V ก็คือถัก V ก็คือการถักหลักเดียวสองครั้งนะคะ แบบนี้พอหนึ่งคอสองครั้ง ทุกแถวเพื่อเป็นการขยายหมวกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลอดห่วง ทีนี้ <coughs> โซ่สามนะคะ เรามาขยายเหมือนเดิมแต่เป็นหนึ่งสองเบลเอาเป็น อันนี้เราคือ pattern เบลไม่มี pattern ที่แบบเป็นกระดาษหรือว่าไปดูอะไรมาล่วงหน้านะคะ เวลาเบลอัดคลิปก็คือคิดตรงนี้เลย อ่ะเราพอเอ่อสิบห้าพอหนึ่งคอสิบห้าตรงนี้ก็คือขยายใช่ไหมคะ ก็คือ V ส่วนแถวถัดไปเป็นปกติแล้วก็คือ เอ็กซ์ วี หรือว่าพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง พอหนึ่งคอสองครั้งในหลักเดียวกัน เอฟ วี อะไรอย่างนี้นะคะ เอฟ ดับเบิลยู อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนเรียกนะคะ ทีนี้ลายที่พี่เขาอยากได้อะมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเบลถักพอหนึ่งคอล้วงธรรมดาหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเกี่ยวหน้าหนึ่งครั้ง อ่า เกี่ยวหน้า คือตอนตรงขยายอะเบลเกี่ยวหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดึงใหม่ให้มันสวยๆ ก็คือขยายปกติแต่ว่าตอนที่ V เนี่ยเบลไม่ไม่ได้พอหนึ่งคอธรรมดาแบบนี้ แต่จะเป็น V ที่เกี่ยวหน้าแทนนะคะ ลายก็จะเริ่มขึ้นสวยนะคะ อ่าแล้วเราก็ทำอย่างนี้ ขยายหนึ่งหลักเห็นไหมคะ เอ็กซ์ วี หรือว่า เอฟ ดับเบิลยู นะคะ แต่ว่าตรง W หรือตรง V เนี่ยเราใช้เกี่ยวเอาเพื่อจะขึ้นลายให้สวยๆนะคะปึ๊บ จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยแล้วทำแบบนี้จนครบ จริงๆการอัดคลิปสอนหรือว่าทำ pattern ไว้ใน YouTube นะคะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ <coughs> เก็บ pattern เอาไว้ เพราะว่าเบลไม่เคยทำชิ้นงานตาม pattern เลย แล้วพอทำใหม่ก็ไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาเราอยากเหมือนเดิมเบลก็จะเข้าไปดู YouTube ตัวเองนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือพอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้งนะคะ ตรง V หรือตรง W ที่ขยายเนี่ย สองครั้งเนี่ยเบลเอาเป็นเกี่ยวหน้าแทนนะคะ สลับแบบนี้จนจบแถวนะคะ แถวที่สี่นะคะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมคะ ยังขยายอยู่ หนึ่งหลักแรกก็เป็นพอหนึ่งคอ หนึ่งหลักสองก็คือการเกี่ยวหน้า หนึ่งหลักสามที่ขยายก็คือเกี่ยวหน้านะคะ งานก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ หนึ่ง หนึ่งที่สองเราก็เกี่ยวหน้านะคะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทำจนจบแถว ค่ะ แถวที่ห้าเราจะต้องทำ F หนึ่ง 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 สอง ใช่ไหมคะ ก็คือยังขยายอยู่ก็คือ อย่างนี้ หนึ่ง พอหนึ่งคอ หนึ่ง พอหนึ่งคอ ใช่ไหมคะ หนึ่ง เราเป็นเกี่ยว เกี่ยวหน้านะคะ สอง เราก็เป็นเกี่ยวหน้า ตามแพทเทิร์นที่พี่เขาอยากได้จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเบลอยากทำลายนี้ ก็คือเพื่อนๆทำเกี่ยวยังไงก็ได้นะคะ ยัง เกี่ยวยังไงก็ได้ตามที่เราชอบนะคะ แต่ว่า เบลไม่ไม่ทำตามแพทเทิร์นเก่าที่เขาเอารูป มาให้ดู แต่เบลจะทำตามแพทเทิร์นนี้เบลว่าสวยกว่า ก็คือ พอหนึ่งคอหลักเดียวเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวหน้าหนึ่งหนึ่ง ถ้าไม่อาจคลิปไว้ทำใบหน้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกนะ เพราะว่าเบลเป็นคนที่แบบไม่ค่อยดูแพทเทิร์น จับเข็มจับไหมได้ก็ถักเลยตามจินตนาการไปเลยนะคะ อ่ะ อย่างนี้สวยกว่า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแถวหนึ่งสองสามสี่แถวที่ห้าก็คือ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง เกี่ยวหน้าหนึ่งครั้ง เกี่ยวหน้าสองครั้ง นะคะ แล้วเราก็มาขยายหลักด้วยการ V หรือ W ด้วยการเกี่ยวหน้าสองครั้งในหลักเดิม ทำแบบนี้จนครบนะคะ แถวต่อไปนะคะ โซ่สามเหมือนเดิม ยังขยายอยู่นะคะ เพราะว่ามันดูเหมือนใหญ่แต่มันไม่ใหญ่เพราะมันหนานะคะ หมวกถ้าไม่ใส่ปอมๆหรือใส่หูนะคะ ก็เราใส่ได้สอง สองลาย กลับด้านมาด้านในก็จะเป็นลายนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลายนี้ ยังขยายอยู่นะคะ <coughs> ก็คือพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก ก็เกี่ยวหน้า แถวที่แล้วหนึ่งสามครั้งแล้วก็สองนะคะ ก็คือ F สามครั้งแล้วก็ V หรือ W ที่เรียกกันนะคะ แถวนี้จะเป็นสี่ครั้ง พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง เกี่ยวหน้าสามครั้งสามหลักนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายเราก็เป็น W หรือ V ที่เรียกกันนะคะ เพื่อขยายชิ้นงาน แถวนี้เป็นการขยายชิ้นงานครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือพอหนึ่งคอ แล้วพอหนึ่งคอสองครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็หนึ่ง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  ก็คือหนึ่งสี่ครั้ง แล้วก็สองนะคะ อ่ะ พอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง เกี่ยวหน้าหนึ่งครั้ง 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 เกี่ยวหน้าสองครั้ง แถวนี้เราจะขยายเป็นแถวสุดท้ายนะคะ ต่อไปก็ถักง่ายไม่ต้องขยายแล้ว จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักซ้ำจนจบแถวค่ะ เราจะไม่ขยายแล้วนะคะ แถวต่อไป เดี๋ยวเบลนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เริ่มจากแถวที่หกเป็นต้นไป เราไม่ขยายแล้ว แต่เราจะถักพอหนึ่งคอ แล้วก็เกี่ยวหน้า เกี่ยวหน้า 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 แล้วก็พอหนึ่งคอตามหลักเขาเลยนะคะ เราจะไม่ขยายแล้ว เราจะถักแบบนี้ตลอดจนจบแถวเริ่มแถวใหม่แล้วเราก็จะถักแบบนี้ไปประมาณสักห้าหกแถวนะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบ หลักเขาก็จะลงลึกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ให้นะคะ ถักพอหนึ่งคอ หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็อ่ะถักเกี่ยวหน้า หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็พอหนึ่งคอ เกี่ยวหน้า หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วพอหนึ่งคอนะคะ ทำแบบนี้จนจบแถว จบแถวปุ๊บทำแบบนี้เหมือนเดิมประมาณ ห้าถึงหก แถวนะคะ ให้ดูลายชัดๆ ค่ะเบลถักลงมาประมาณสิบแถวจริงๆเก้าก็ได้นะคะ แล้วก็แปดหรือเก้าก็ได้ เพราะว่าช่วงพับอะค่ะ เราเราไม่ถักลาย ถ้าเราถักลายช่วงพับอะเวลามันปิ้นขึ้นมันเป็นชั้นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราถักพอหนึ่งคอธรรมดา แล้วก็ถัก X นะคะ สิบ สิบแถวก็จะถึงหน้าผากพอดีนะคะ ใบนี้อ่าแพทเนี้ยจะหนานะคะ เพราะว่าใช้ไหมสอง สองม้วน แล้วก็ใช้อ่าสองเส้นควบนะคะ จะหนา พอถักลงมาสิบแถวแล้ว เรามาถักพอหนึ่งคอสักสองแถว แต่ถ้าว่าถ้าเพื่อนๆถักตรงนี้เก้าแถวก็พอหนึ่งคอสามแถวนะคะ ค่ะผักถักพอหนึ่งคอเสร็จแล้วนะคะ สองแถว เพื่อที่จะให้ตัว X เนี่ยปิ้นขึ้นมาทับบนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะถัก X ต่อแบบนี้เลยก็ได้นะคะ สังเกตว่าเบลจะใช้หัวที่ใหญ่กว่าถัก X ถักต่ออย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเบลชอบให้ชอบลายลายลาย X อะค่ะ เวลาพับขึ้นอะลายที่สวยคือเขาจะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เบลก็เลยปิ้น หมวกใบนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราใส่อีกด้านหนึ่งก็ยังสวยอยู่นะคะ ด้านนี้ก็ได้เบลปิ้นหมวกกลับมานะคะ แล้วถัก X ด้านนี้ เพราะว่าเวลาเขาเวลาเราเราพับขึ้นอ่ะ ด้านนี้จะสวยกว่านะคะ แต่แล้วแล้วแต่คนชอบจะถัก X ไปเลยก็ได้นะคะ แต่เบลตัดไหมทิ้งแล้วก็กลับด้านในออกด้านนอกแล้วเบลก็ถักแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเวลาพับขึ้นอ่ะ เบลว่ารอยต่อของ X ตรงนี้สวยกว่า ถัก X ตลอดแถวนะคะ ใช้หัวใหญ่งานจะได้ไม่แน่นมาก เพราะว่าถ้าเราใส่งานจริงเราต้องการที่แบบผ่อนคลายสบายๆ พองานแน่นปุ๊บเนี่ย มันก็จะรัดศีรษะนะคะ อากาศไม่ออกด้วยแน่นด้วยปวดหัวนะคะ ถักให้ให้ยืดได้ ถักตลอดแถวเลยนะคะ ที่เบลชอบที่พลิกกลับถักเพราะว่าลายอย่างเงี้ยเบลว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าลายแบบนี้ใช่ไหมคะ X ชัดกว่าเบลก็เลยกลับ เพราะเวลาเราปิ้นขึ้นปุ๊บมันก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจะไม่ถักหูก็ได้นะคะ ถักแบบนี้สวมเลย เป็นหมวกทรง เอ่อ เป็นหมวกที่หนานะคะ หนาต้องค่อนข้างหนาวนิดนึง เพราะว่าใช้ไหมสองเส้นนะคะ หนาหูนะคะ ถักเป็นหูแหลม เพื่อนๆจะใส่หูหรือไม่ใส่หูก็ได้นะคะ พอดีว่าไหมเหลือ เบลก็เลยใส่หูแมว สาม เอ็กซ์ นะคะ ต้องจิกนิ้วนิดนึง สาม วี ถักหูแมว ถ้าเป็นไหมสองเส้นค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ค่อนข้าง แล้วก็ เอ็กซ์ วี เพราะว่ามันจะต้องเป็นทรงแหลมอะค่ะ มันจะต้องเป็น สาม เอ็กซ์ แล้วก็ อ๋อ เราอีกแล้ว สอง เอ็กซ์ วี นะคะ ยากนิดนึงตรงหูแมว ถ้าเป็นไหมสองเส้นนะคะ ยากนิดนึงนะ ต้อง พยายามหน่อย มันจะยากจนถึง สอง เอ็กซ์ วี อะค่ะ เราก็ดันปุ๊บ เห็นไหมคะ ก็จะกลายเป็นทรงแหลม แต่มันจะเจ็บมือหน่อยนะ นะคะ เริ่มแหลมแล้ว เราก็ สาม เอ็กซ์ วี ยังกว้างไม่พอ เดี๋ยวเบลบวกเพิ่มอีกเป็น สี่ เอ็กซ์ วี นะคะ บวกเพิ่ม สี่ เอ็กซ์ วี แล้วก็ถักลองถัก X แถวหนึ่งก่อน เบลว่ายังกว้างไม่พออีก เดี๋ยวถัก X แถวหนึ่ง ถ้ากว้างไม่พอก็เดี๋ยว ห้า เอ็กซ์ วี นะคะ กว้างไม่พออยากได้ใหญ่กว่านี้ ห้า เอ็กซ์ วี เพิ่มอีกหนึ่งแถวนะคะ เป็น ห้า เอ็กซ์ วี ตอนขยายนะคะ สาม เอ็กซ์ มาจนถึง ห้า เอ็กซ์ วี นะคะ สาม เอ็กซ์ พอถึงแถวนี้ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้านะคะ แล้วก็ X แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปด เก้า สิบ เราคิดแพทเทิร์นกันสดๆเลย ชิ้นงานที่เบลทำนะคะ ถ้าเบลไม่อัดคลิปไว้ให้ทำใหม่เบลทำไม่เหมือน เพราะว่าเบลไม่เคยดูแพทเทิร์นเลย เบลคิดแล้วก็ถักออกมาเลยนะคะ เรา ห้า เอ็กซ์ วี อีกแถวหนึ่งเพื่อให้มันใหญ่กว่าเดิม พอ X รอบรอบ พอ X อ่า อย่างเดียวแถวหนึ่งนะคะ พอมาอีกแถวหนึ่งแถวที่เจ็ดก็ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X แล้วก็ V นะคะ เพื่อขยายเพิ่ม
ค่ะ
จบจากขยาย ห้า เอ็กซ์ วี แถวที่เจ็ดนะคะ แปด เก้า สิบ X อย่างเดียวทั้งหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อย X สามแถว เราได้หูมาหนึ่งหูนะคะ ทำแบบนี้สองหู